สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูแปลกใหม่มาฝากอีกแล้วค่ะ เมนูแปลกใหม่ของเรานี้นะคะทำออกมาแล้วมันอร่อยมากเลย เมนูนี้เรียกว่าข้าวเกรียบข้าวเกรียบชะอม แปลกใจใช่ไหมคะว่าชะอมทำไมเอามาทำข้าวเกรียบได้ทำออกมาแล้วมันอร่อยมากเลยนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
เตรียมชะอมมาหนึ่งกรัมนะคะชะอมที่เขาขายเป็นกำๆนะคะ บ้านเราขายกำละสิบบาทนะคะ หลังจากได้ชะอมมาเสร็จแล้วนำชะอมไปล้างน้ำค่ะ หลังจากเราล้างน้ำเรียบร้อยแล้วชะอมนะคะ เราจะเด็ดเอาเฉพาะยอดอ่อนๆนะคะ ยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เอาเฉพาะส่วนนี้นะคะ แล้วก็เอาเฉพาะส่วนปลายนะคะ เราจะเอาเฉพาะอ่อนๆแบบนี้นะคะ แข็งๆเราไม่เอาค่ะ
ชะอมนะคะ หลังจากเด็ดเสร็จแล้วเอามาชั่งจะได้ทั้งหมด สี่สิบ กรัมนะคะ บางคนอาจจะได้ สี่สิบห้า กรัมนะคะ ถ้ามากเกินมันจะขมเอาแค่ประมาณแค่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กรัมนะคะ
หลังจากได้ชะอมมาเสร็จแล้วเราจะซอยนะคะ ซอยชะอมเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ค่อยๆซอยค่ะ ค่อยๆซอย ค่อยๆสับนะคะ สับเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆส่วนที่เหลือก็เอามาซอยอีกค่ะ ซอยจนกว่าจะหมดนะคะ อย่าให้เป็นก้านแข็งนะคะ ซอยให้ละเอียดยิบแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เตรียมแป้งมันนะคะ แป้งมันนี่เตรียมมาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แป้งมัน สองร้อยห้าสิบ กรัม ถ้าใครไม่มีตาชั่งก็ใช้ช้อนกินข้าวธรรมดาแบบนี้นะคะ ตวงแบบนี้ทั้งหมด ห้าสิบ ช้อนนะคะ ห้าสิบ ช้อนแบบนี้ค่ะ อ่า ตวงใส่ลงไป ห้าสิบ ช้อน แต่ถ้ามีตาชั่งก็ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ อ่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ตามด้วยเกลือ เกลือในครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยผงปรุงรส ผงปรุงรสนี่ใส่ลงไปสองช้อน อันนี้ตามชอบนะคะ จะผงปรุงรส อ่า ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่ลงไปสองช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็แป้งมัน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้กระจายกระจายให้ทั่วถึงนะคะ มันจะได้ไม่เป็นก้อนจุดใดจุดหนึ่ง พอเราคลุกเคล้าเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ ชะอม ชะอมที่เราอ่าสับเอาไว้ เอาชะอมลงมาใส่เลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า คนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันอย่างนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตั้งน้ำร้อน ตั้งน้ำร้อนให้เดือดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆเอาน้ำร้อน เทใส่ลงในชามผสมของเรานะคะ ค่อยๆใส่นะคะ อย่าใส่เยอะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวดค่ะ ถ้าใส่ทีเดียวเยอะแล้วมันจะเหลวเกินไปนะคะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวด เราค่อยๆค่อยๆใส่น้ำร้อนแล้วก็ค่อยๆนวดจนเราได้แป้งเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วนะคะ นวดจนแป้งแห้งเป็นก้อนแบบนี้นะคะ อ่าพอแป้งอ่าไม่ติดกระมังแบบนี้แล้วใช้ได้นะคะ นี่คือลักษณะก้อนแป้งที่เราค่อยๆใส่น้ำร้อนแล้วเราก็ค่อยๆนวดนะคะ บางคนอ่าใส่น้ำร้อนมากทีเดียวเลยมันจะเละเละเกินไปไม่ดีนะคะ ค่อยๆนวดจนเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนำแป้งนะคะนำแป้งมาแบ่งค่ะ แบ่งแป้งออกเป็นสี่ส่วน แบ่งแป้งออกเป็นสี่ก้อนค่ะ หลังจากแบ่งแป้งเป็นสี่ก้อนแล้ว อันนี้นะคะ เราทำกลมๆ ทำกลมๆนะคะ แล้วเราก็คลึงคลึง คลึงคลึงให้เท่าๆกันนะคะ เราคลึงคลึงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตบตบ ตบตบให้แป้งแบนๆนะคะ ความหนาประมาณสักหนึ่งเซนค่ะ ตบให้มันเท่าๆกันนะคะ พอได้แป้งยาวๆแบบนี้เสร็จแล้ว เราตัดแป้งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ตัดแป้งออกเป็นสี่ส่วนแบบนี้ค่ะ อ่า ตัดแป้งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้ว เอาแป้งที่เราหั่นเอาไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ น้ำเวลาต้มก็ควรจะเยอะนิดนึงนะคะ อย่าให้น้อยเกินไป เพราะว่าเวลาต้มสุกแล้วขนมเราจะต้องลอยขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าใส่น้ำน้อยเกินไปจะทำให้ขนมลอยตัวไม่ได้ ใส่ลงไปหมดแล้วก็ใช้กระชอนคนๆนิดนึง ไม่ให้แป้งติดก้นนะคะ ไม่ให้แป้งติดก้นหม้อค่ะ ช่วงที่ระหว่างรอต้มขนมสุกนะคะ ให้เตรียมน้ำ น้ำเย็นธรรมดานะคะ น้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาเตรียมมาไว้หนึ่งกะละมังค่ะ ช่วงนี้รอให้ขนมสุกก่อนนะคะ พอขนมเราสุกดีก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอขนมเราลอยขึ้นมาแบบนี้ ตักออกได้ค่ะ ตักออกแช่น้ำเย็นนะคะ ตักออกแช่น้ำเย็นที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขนมที่เราแช่น้ำเย็น เราเอาขึ้นมานะคะ เอาผึ่งใส่ตะแกรงเอาไว้ค่ะ เอามาผึ่งใส่ตะแกรงไว้ให้เย็นนะคะ ให้แห้ง ตากให้แห้ง ใส่ตะแกรงไว้ค่ะ เรียงห่างๆกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ผึ่งไว้แบบนี้นะคะ ผึ่งไว้ประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงให้แห้งดีๆค่ะ ไม่ต้องตากแดดนะคะ ผึ่งไว้ในร่มธรรมดาค่ะไปนะคะ เตรียมทัพเปอร์แวร์มาค่ะ เอาถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกบางๆ วางที่ก้นทัพเปอร์แวร์นะคะ ขนมที่เราผึ่งลมเอาไว้นะคะ แกะ แกะขนมที่เราผึ่งลมเอาไว้ เอามาใส่ค่ะ ใส่ทัพเปอร์แวร์นะคะ อันนี้จะแห้งนะคะ แห้งสนิทแบบนี้เลยนะคะ ไม่ติดมือแบบนี้เลยนะคะ แห้งสนิทแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เรากันกันเวลาแช่ตู้เย็นกันมันชื้นกันมันติดกันเราก็เอาถุงพลาสติกวางอีกชั้นหนึ่งนะคะ วางทับไว้ แล้วก็อันนี้วาง แล้วพลาสติกวางปิดอีกชั้นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาค่ะ ปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนค่ะ ตอนนี้ข้าวเกรียบของเรานะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ เราก็เอาออกมาค่ะ เอาพลาสติกที่นั่นเทินเอาไว้ออกนะคะ เอาออกมาเสร็จแล้วเราเอามาหั่นค่ะ ทำไมถึงต้องแช่ตู้เย็นเวลาหั่นนะคะ มันจะแข็งแข็งพอเวลาแข็งปุ๊บเวลาหั่นมันจะอยู่ทรงได้ดีนะคะ เราก็หั่นเลยค่ะ หั่นให้บางที่สุดเลยนะคะ ถ้าหั่นหนาเวลาทอดนะคะ มันจะไม่ค่อยฟู เพราะนั้นเวลาหั่นให้หั่นบางๆที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ หลังจากหั่นเสร็จแล้วกระจายค่ะ กระจายให้ให้ให้ทั่วถาดเลยนะคะ กระจายกระจายอย่าให้เป็นปึก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดนะคะ กระจายเพราะว่าถ้ากระจายอ่าห่างๆแบบนี้เวลาตากแดด แสงแดดจะได้อ่าถูกข้าวเกรียบเราจะได้แห้งไวๆนะคะ ถ้าแดดดีๆนะคะ ตากแดดเดียวหรือว่าตากวันเดียวก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าแดดไม่ค่อยดีก็ตากสักสองวันนะคะ และระหว่างตากประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็มากลับด้านครั้งหนึ่งนะคะจนกว่าจะหมดวันค่ะ พอเราตากแดดไว้หนึ่งวันนะคะข้าวเกรียบเราก็จะแห้งแล้วค่ะ แห้งกรอบแบบนี้เลยนะคะ ตากแค่แดดเดียวก็เออวันเดียวก็พอค่ะ พอแห้งกรอบอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เก็บใส่ถุงมัดปากให้สนิทเลยค่ะ หาถุงพลาสติกสะอาดสะอาดมานะคะ ถุงใส เก็บใส่ถุงมัดปากให้แห้ง เวลาจะกินเราก็เอาไปทอดนะคะ อันนี้เก็บมัดปากให้สนิทนะคะ ถ้าเกิดไม่สนิทแล้วเดี๋ยวมันจะชื้น เวลาทอดมันจะไม่กรอบข้าวเกรียบสูตรนี้พอทำทำเสร็จแล้วตากแห้งแล้วใส่ถุงมัดเรียบร้อยเอาไปชั่งได้สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะทอดให้ท่านดูนะคะ ว่าข้าวเกรียบเราพองมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ตั้งน้ำมันให้ร้อน พอตั้งน้ำมันร้อนดีแล้ว ใส่ข้าวเกรียบลงไปทอดเลยค่ะ ต้องไฟแรงๆนะคะ ไฟน้ำมันร้อน คือไม่ต้องไฟแรงค่ะ ไม่ต้องไฟแรงเพียงแต่ว่าให้น้ำมันร้อนจัดๆนะคะ ข้าวเกรียบเราก็จะถีบตัวพองมาลักษณะนี้นะคะ คือตั้งกระทะไฟไฟปานกลาง ให้น้ำมันร้อนจัดๆนะคะ ข้าวเกรียบเราก็จะถีบแผ่นใหญ่แบบนี้นะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ ถ้าเราทำแผ่นใหญ่ข้าวเกรียบเราก็จะใหญ่เกินไป อันนี้ข้าวเกรียบเราจะเป็นรูปยาวนะคะ รูปยาว สี่เหลี่ยม ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความชอบค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ชอบ ทรงทรงเหลี่ยมๆแบบนี้จะตัดเป็นทรงกลมก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบค่ะ เราจะใส่เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันพองตัวมันถีบถีบพองตัวออกมาแล้วมันจะเต็มกระทะ ว้าว ว้าว หอมค่ะ หอมมากๆเลย
พอข้าวเกรียบที่เราทอดเย็นแล้วก็เอามาจัดใส่จานเราจะได้ข้าวเกรียบชะอมรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครต้องการข้าวเกรียบรูปร่างแผ่นกลมๆเราก็ทำเป็นท่อนกลมๆแล้วก็เอาไปต้ม แต่ถ้าเกิดใครต้องการรูปสี่เหลี่ยมยาวๆก็ทำแบบเรา อันนี้แล้วแต่เราจะทำนะคะว่าจะให้ข้าวเกรียบออกมาเป็นรูปแบบไหนลองไปทำสูตรนี้ทานดูนะคะ รับรองยังไม่มีที่ไหนค่ะข้าวเกรียบชะอม ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ส่งต่อด้วยนะคะ